ขอให้สนใจฟังในส่วนนี้สักนิดหนึ่งเถิดว่าขันธ์ห้า นั่นคืออะไร ขันธ์ห้าส่วนที่เป็นรูปหรือเป็นส่วนร่างกายนั้น มีอยู่หนึ่งขันธ์เรียกว่ารูปขันธ์ ส่วนที่เป็นเรื่องทางจิตใจนั้นมีอยู่สี่ขันธ์ คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ เมื่อตา ซึ่งเป็นรูปขันธ์ภายใน ถึงกันเข้ากับรูปที่เป็นรูปขันธ์ภายนอก มันก็เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า จักษุวิญญาณ จักขุญจะปฏิจจรูเปจะอุปัชชติวิญญาณัง นี่คำบาลีที่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัส เมื่อรูป ข้างในคือตาแล้วก็รูปข้างนอกคือรูปที่อยู่ข้างนอกคือสิ่งที่ตาเห็น มากระทบกันเข้าจึงเกิดจักษุวิญญาณ นี่มันเกิดขันธ์ คือรูปขันธ์ขึ้นมาแล้ว มันได้เกิดวิญญาณขันธ์ขึ้นมาด้วย จุดตั้ง ต้นของมันเป็นอย่างนี้ อย่าเข้าใจว่า มันเกิดอยู่ตลอดเวลา แม้แต่สิ่งที่เรียกว่ารูปขันธ์ ร่างกายจิตใจระบบประสาทมีอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไม่เรียกว่ารูปขันธ์หรอก จนกว่ามันจะทำหน้าที่ เมื่อใดรูป ทำหน้าที่เมื่อนั้นเรียกว่ารูปเกิด เมื่อใดตาทำหน้าที่ก็เรียกว่ารูปขันธ์ภายในเกิดเมื่อใดรูปข้างนอกได้ร่วมกันทำหน้าที่ ก็เรียกว่ารูปขันธ์ข้างนอกมันเกิด ถึงกันสองอย่างนี้แล้วก็เกิดจักษุวิญญาณ หูก็เหมือนกันนะเมื่อเสียงกระทบหูเกิดโสตวิญญาณเมื่อกลิ่นกระทบจมูกเรียกแล้วก็เกิดฆานวิญญาณ ลิ้นกระทบกับ รสเรียกว่าเกิดชิวหาวิญญาณ ผิวกายกระทบกับสิ่งที่มากระทบผิวกายจะเรียกว่าโผฏฐัพพะนี่ มันก็เกิดกายวิญญาณ แล้วแต่กรณีที่ว่ามันจะเกิดวิญญาณไหน นี่เรียกว่าแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณก็ไม่ได้เกิดอยู่เป็นประจำ คนพวกหนึ่งเขาสอนว่าวิญญาณเป็นอัตตาเป็นตัวตนเกิดอยู่เป็นประจำสำหรับจะไปทำหน้าที่รู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อย่างนี้มันไม่ใช่พุทธศาสนา ถ้าอย่างนี้เป็นลัทธิอื่นเป็นศาสนาอื่นเขาว่ามีตัวตน ตามชื่อของเขาจะเรียกว่าอัตมันก็ได้ เจตพูดก็ได้ชีโวก็ได้บุคคลก็ได้ บุรุษก็ได้ มันมีเรียกชื่อ หมายถึงอาตมันหรือตัวตน มันมีอยู่ในภายในที่หัวใจหรือที่ตรงไหนก็ไม่ได้บอกชัด แต่มีอยู่ในร่างกายนี้ พอมีเรื่องเกิดขึ้นทางตามันก็วิ่งไปทำงานทางตา เห็นรูปทางตา เมื่อเรื่องเกิดขึ้นทางหูมันก็วิ่งไปทำงานทางหู เกิดเรื่องทางจมูกก็วิ่งไปทำงานที่จมูก แล้วก็กลับมาที่เดิม อย่างนี้ ไม่ใช่พุทธศาสนา อาตมาเคยพบหนังสือเก่าๆบางเล่ม เขียนว่าอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าเป็นพุทธศาสนา เป็นหนังสือชนิดที่ไม่มีชื่อผู้เขียนไม่มีใครรับรอง แต่ว่าถึงจะมีใครรับรองมันก็ไม่ใช่พุทธศาสนาอยู่นั่นแหละ นี่ขอให้ดูตรงข้อที่ว่า รูปเนี่ย เป็นตาเป็นรูปเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้ทำหน้าที่ มันยังไม่ได้ทำหน้าที่ก็ยังไม่เรียกว่าตา เกิดหรอก มันเป็นเพียงธาตุดินน้ำลมไฟประกอบขึ้นเป็นก้อนอะไรที่เรียกว่าลูกตานะ รูปขันธ์ยังไม่เกิดรูปขันธ์ที่เป็นตา ที่เป็นภายนอกก็เหมือนกันถ้ามันไม่ได้มีการกระทบกับอายตนะภายในมันยังไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำหน้าที่เรียกว่ายังไม่เกิด แล้วคนก็ไม่เชื่อ ว่าเรามีตาอยู่ตลอดเวลา ไม่ถูกก็ จะพูดเรามีตาอยู่ตลอดเวลา แต่ คนเขาก็จะต้องรู้สึกอย่างนั้น ว่าเรามีตา ที่จะ ทำหน้าที่ของตาอยู่ตลอดเวลา ตาอย่างนั้นยังไม่ใช่ตา ต่อเมื่อเกิดการทำหน้าที่ขึ้นมาไอ้ดวงตาที่มีอยู่ตลอดเวลาจึงจะเรียกว่า ตาเกิด แม้แต่ตาก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับไปตามเรื่องของตา นี่รูปขันธ์ภายในก็เกิดเมื่อตาทำหน้าที่ รูปขันธ์ภายในก็เกิดเมื่อหูทำหน้าที่ เมื่อจมูกทำหน้าที่เมื่อลิ้นทำหน้าที่เมื่อผิวกายทำหน้าที่ เมื่อใจก็เกิดเมื่อใจมันทำหน้าที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลา ในตัวอย่างในกรณีของตานะพูดทีได้ทีละเรื่องให้มันหกเรื่องพูดได้ทีละเรื่องแล้วมันเหมือนกันทั้งหกเรื่อง ตาเห็นรูป เกิดจักษุวิญญาณ นี่วิญญาณเกิดแล้ววิญญาณก็เพิ่งเกิด ไอ้ตาก็เพิ่งเกิดไอ้รูปข้างนอกก็เพิ่งเกิดนี่เรียกว่าเกิดอะไร เกิดรูปขันธ์แล้วเกิดวิญญาณขันธ์แล้วนี่ วิญญาณขันธ์นี่ตัวตลกเกิดได้หลายทีหลายแห่งซ้ำๆซากๆไม่เหมือนไอ้สี่ขันธ์ พอเกิดวิญญาณ เกิดวิญญาณทางตา ก็ เรียกได้ว่า เกิดผัสสะเลย คือตาข้างในกับรูปข้างนอกกับจักษุวิญญาณ สังคติกัน คือถึงกันอยู่ ตินนังธรรมานังสังคติผัสโส ธรรมะทั้งสามนี่ถึงกันอยู่ เรียกว่าผัสสะผัสสะนี่ผัสสะเกิดแล้วผัสสะเกิดแล้ว มันก็รวมกันทั้งของสามอย่างเรียกว่าผัสสะ ผัสสะนี่ก็แยกได้บางส่วนก็ คือมันประกอบอยู่ด้วย ไอ้รูปขันธ์วิญญาณขันธ์ ที่นี่มันก็เกิดเวทนาเพราะมีผัสสะต้องเกิดเวทนา ที่ความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบรู้สึกสุขหรือรู้สึกทุกข์ คราวนี้เวทนาขันธ์เกิดแล้ว เวทนาขันธ์เกิดแล้ว มันก็จะเกิด สัญญาขันธ์ คือเกิดจิตส่วนที่รู้ความหมายของเวทนา มโนวิญญาณยังต้องสัมผัสเวทนาอีกทีหนึ่งมันจึงจะเกิดสัญญา ในเวทนานั้นว่าเวทนาที่ ดีที่ชั่วที่สุขที่ทุกข์ เวทนาที่น่ารักน่าพอใจ สำคัญเอาเวทนานั้นเป็นอย่างไรตามความรู้สึกของจิตนั้น นี่เรียกว่าสัญญาขันธ์เกิดแล้ว สัญญาขันธ์เกิดแล้ว สัญญาขันธ์เกิดว่าน่ารักน่าพอใจหรือว่าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายหรือว่าเป็นอะไรทุกอย่าง สัญญาขันธ์เกิดแล้ว มันก็เกิด สังขารขันธ์คือความคิด ที่จะทำอย่างไรกับ เวทนานั้น ตามอำนาจแห่งสัญญานั่นที่มันปรุงแต่งความคิด สัญญาเวทนาปรุงแต่งความคิด เป็นสังขารขันธ์ มันก็มีความคิดและต่อนนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำ ถ้าเป็นการกระทำทางจิตใจใดๆรู้สึกอย่างไรจะรู้สึกเป็น ตัณหาเป็นอุปาทานเป็นทุกข์อะไรก็เรียกว่าเป็นสังขารขันธ์ ท่านลองคิดดูทีว่าไอ้ขันธ์ทั้งห้ามันจะเกิดพร้อมกันได้อย่างไรหรอ ถ้ายังไม่มีรูปขันธ์ที่ทำงานวิญญาณยังเกิดไม่ได้ นี่วิญญาณ ก็ รูปขันธ์ถึงกันอยู่ยังเกิดเวทนาเนี่ย เวทนาไม่ได้เกิดอยู่ก่อนเวทนาก็เพิ่งเกิดตอนนี้ เวทนาเกิดแล้ว มีมโนวิญญาณก็ได้สัมผัสในเวทนานั้น รู้ความหมายรู้อะไรของเวทนานั้น มันก็เกิดสัญญามันหมายว่าเป็นอย่างไรมันหมายว่าเป็นอย่างไร แม้แต่ มันหมายว่าดีว่าชั่วว่าสุขว่าทุกข์นี่ก็เป็นพวกสัญญา แล้วแต่เวทนานั้นจะทำให้เกิดสัญญาอย่างไร